สวัสดีค่ะ ดวงวันนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ นะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้หรือใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเนาะ คนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้คือพลังงานที่ตรงกับ ดวงในวันนี้นะคะ มันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ เป็นพลังงานเรนดอมนะคะ พลังงานโดยรวมดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่อการ บันเทิงนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามาดูดวงใครที่เข้ามาในวันนี้เนาะ ไพ่อยากสื่อสารและครูบาอาจารย์อยากสื่อสารอะไรกับคุณ สำหรับคนที่เข้ามาเห็นมาฟังมาดูมาชมในคลิปนี้นะคะ ครูบาอาจารย์อยากสื่ออยากบอกอะไรกับคุณนะ อยากเตือนอะไรกับคุณนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมเป็นพลังงานเรนดอมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอไพ่แบบ10ใบ ได้ไพ่มาแล้ว10ใบนะคะ ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนาะ จะต้องมีดวงสัมพันธ์กับคลิปนี้ ใครไม่ตรง พลังงานไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลย แต่ถ้าใครพลังงานตรงดูต่อได้เลยนะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ได้2เหรียญ The Sun 5เหรียญ Hangman 7ถ้วยเด็กถือเหรียญ ราชาถือถ้วย The Hierophant เด็กถือดาบ แล้วก็ The ไม่ใช่ The สิ The Chariot นี่ นะคะ คนที่เข้ามาชมมาฟังในคลิปนี้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์อยากจะสื่ออยากจะบอกอยากจะอะไรกับคุณนะคะ กับผู้พบเห็นในคลิปนี้เนาะ ไพ่จะเป็นตัวพยากรณ์และเป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณนะคะ ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ ที่ได้เข้ามาเห็นในชมในคลิปนี้ต้องมีดวงสัมพันธ์นะคะ พระครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากบอกคุณณตอนนี้นะคะ เรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณคลอนแคลน การเงินของคุณได้ซ้ายจ่ายขวานะคะ อาจจะมีเรื่องคลอนแคลนหรือสถานะทางการเงินสั่นคลอนหรือได้มาก็มีจ่ายออกไปนะคะ จับแพะชนแกะนะคะ เป็น2เหรียญแต่หาเงินเก่งอยู่นะคะ เดอะซันคุณจะมีชื่อเสียงนะคะ มีชื่อเสียงมีการโด่งดังทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ประจำตัวคุณนะคะ อยากบอกว่าสิ่งที่คุณพบเจอพบเห็น สิ่งที่ผ่านมาที่ทำให้คุณ อาจจะขัดสนเรื่องการเงินการงานนะคะ สิ่งต่างในความรักนะคะ คุณจะได้สมหวังคุณจะมีเข้ามานะคะ จากที่คุณได้เงินมาแล้วคุณเก็บไม่อยู่หรือมีรายจ่ายออกไปเนาะ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระครูบาอาจารย์บอกว่าต่อจากนี้ไปคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินการงาน การเงินคุณจะได้เข้ามานะคะ จะได้เก็บเล็กผสมน้อย จะได้เงิน ตามที่หวังนะคะ การงานคุณก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ มีโปรเจกต์จินตนาการหลายอย่างที่คุณคิดคุณสร้างไว้คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ความทุกข์ทรมานใจหรือปัญหาหนี้สินของคุณจะคลี่คลายนะคะ จะมีเกณฑ์คลี่คลายเนาะ จะมีเกณฑ์ได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระครูบาอาจารย์เขาเห็นในความลำบากของคุณนะคะ ท่านช่วยคุณนะ ท่านมองเห็นนะคะ สิ่งที่คนบะบนไว้ สิ่งที่ครูบาอาจารย์ประจำตัวคุณ ท่านได้รับรู้ถึงสิ่งที่คุณลำบากมาก่อนหน้านี้เนาะ ต่อจากนี้ไปนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ภาระรายจ่ายการเงินการงานการความรักที่ขัดข้องหนี้สินอุปสรรคสิ่งต่าง คุณจะหลุดพ้นนะคะ จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะเนาะจากที่มีคนเอาเปรียบหรือมีเกณฑ์เสียเงินเสียทองเกี่ยวกับลูกหลานบริวารในบ้านนะคะ หรือมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยต้องเสียเงินเสียทอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ คนที่เจ็บป่วยจะได้หายจะคลี่คลายจากปัญหาเดิมนะคะ คนที่มีหนี้มีสินจะได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะเนาะแล้วก็เรื่องการงานจะมีการมีโปรเจกต์ขึ้นมา มีการเดินทางมีชีพจรรองเท้านะคะ ได้เชิญออกขึ้นมาเป็นคนที่เข้มแข็งเนาะท่านมองเห็นนะคะ ท่านจะ เปิดทาง เปิดสิ่งสว่าง เปิด ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มันปิดบังมืดมนในช่วงก่อนหน้านี้เนาะทำให้ชีวิตชะตาของคุณตกต่ำมาก่อนหน้านี้นะคะ และต่อนนี้ไปคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ ท่านรู้ ท่านเห็น ท่านเมตตาคุณนะคะเนาะใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ รับพลังงานที่ดีๆไปนะคะ แต่ถ้าพลังงานไหนที่ไม่ดีให้ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ใครตรงให้ฟังได้นะคะ ใครไม่ตรงเลื่อนผ่านได้ หรือใครอยากที่จะฟังฟังได้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำรงชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ